สวัสดีครับ ผมพลทหารนิวัฒน์ชัยชนะ <laughs> มาได้เลย <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ หลังจากที่ห่างหายไปนานนะคะ เพราะว่า อ่า ติดโควิดนะคะ แล้วก็รักษา รักเนื้อละ แบบ รักษาเนื้อรักษาตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ว่างนะคะ อยากจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ การไปเป็นทหารนะคะ เพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนเมษายนนะคะเนาะ ก็จะเป็นช่วงฤดูกาลของการเกณฑ์ทหารนะคะ อยากมาแชร์ประสบการณ์ให้กับน้องๆที่เป็นเพศทางเลือก แต่ว่าไม่ว่าจะสมัครหรือว่าจับได้นะคะ อยาก อยากแชร์ประสบการณ์ให้น้องๆทุกคนนะคะ ว่าอยากเป็นกำลังใจให้ค่ะว่าถึงเราจะเป็นเพศทางเลือกเราก็ต้องใช้ชีวิตอยู่ข้างในค่ายให้ได้นะคะ อืม เริ่มกันเลยเนาะค่ะเนาะ ก็หลังจากที่จับได้ใบแดงเสร็จปุ๊บเรียบร้อยนะคะ เพราะว่าไม่ได้ ไม่ได้สมัครนะคะ เสี่ยงดวงเอาที่จะจับใบแดงนะคะเนาะ หลังจากที่จับได้เสร็จปุ๊บก็รอทั้งหมด เจ็ด เดือนนะคะ เพราะว่าจับได้แดงทบสองนะคะ จากเชียงใหม่ไปเป็นทหารอยู่ค่ายที่พิษณุโลกนะคะ หลังจากที่ เอ่อ จับเสร็จปุ๊บรอ เจ็ด เดือนใช่ไหมคะ เราก็จะต้อง ถ้า ถ้าอยู่เชียงใหม่ก็จะต้องไปศูนย์ฝึกรดนะคะ เพื่อว่าจะได้เดินทางจากเชียงใหม่ไปยังพิษณุโลกนะคะ ก็รอ รอทั้งหมดที่นั่น ไปตั้งแต่ เจ็ดโมงจากเชียงใหม่ ขึ้นรถจากเชียงใหม่ สิบเอ็ดโมง ไปถึงพิษณุโลกก็ประมาณ หนึ่งทุ่ม พอเราไปถึงที่พิษณุโลกเสร็จใช่ไหมคะ เราก็จะไปลงที่ค่ายใหญ่ พอไปถึงค่ายใหญ่เสร็จปุ๊บ เขาก็จะพาเราเข้าแถว แล้วก็เดินไปที่ห้องโถง พอไปถึงห้องโถงเสร็จปุ๊บ เขาก็จะเรียกชื่อทหารที่มาทั้งหมด เพื่อที่จะแยกไปแต่ละกองพัน แต่ละค่ายของในจังหวัดพิษณุโลกนะคะ พอถึงชื่อของดิฉันก็ พลทหารนิวัฒน์ชัยชนะ ไปอยู่ค่าย ที่สอง พอเราไปถึง พอเราถึงชื่อถึงชื่อเราถึงเสร็จปุ๊บ เราก็นั่งรถนะคะจากค่ายใหญ่เพื่อที่จะไปค่ายของเราเนาะ หลังจากที่เรา นั่งรถจากค่ายใหญ่แล้วมาถึงค่ายที่เราจะต้องไปเป็นทหารแล้วใช่ไหมคะ สิ่งแรกเลยที่เราไปถึงที่นู่นก็เขาจะให้เรากินข้าวก่อน คือข้าวเย็นนะคะ เพราะว่าเรามาจากเชียงใหม่ไปถึงที่นู่นก็ทุ่ม ก็หนึ่งทุ่มแล้ว แต่ตอนที่เราไปถึงที่ค่ายใหญ่เขาก็มี กับข้าวให้เราทานนะคะ แต่ว่าเสียเงิน ห้าสิบ บาท เพราะตอนที่ก่อนจะออกเชียงใหม่ทางเชียงใหม่เขาให้เงินเรา ห้าสิบ บาท เพื่อที่จะมาซื้อข้าวกินถึงที่ค่ายใหญ่ แต่ไปถึงก็ไม่ได้กินค่ะ ก็เก็บ เก็บเงินนั้นไว้ แต่พอมาถึงค่ายที่ต้องเป็นทหารเขาก็มีข้าวให้เรากิน วันนั้นจำได้เลยว่าเป็นผัดกะเพรา หมูสับถั่วฝักยาว ไข่ต้มหนึ่งฟอง แล้วก็น้ำหนึ่งขวด หลังจากที่เรารับประทานอาหารตรงนั้นเสร็จปุ๊บเรียบร้อยใช่ไหมคะ เขาก็จะให้เราเข้าแถวเรียงตามลำดับส่วนสูง เพื่อที่จะแจกอุปกรณ์ ในการดำรงชีวิต ในค่ายทหาร ที่จะมีเลยก็คือ ผ้าปูที่นอน ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ผ้าปูที่นอนหรือผ้า เอ่อ ผ้าขนหนูที่เป็นสีเทาๆแบบ มันขน มีขนๆนิดนึง รองเท้า รองเท้าผ้าใบสีดำ ถุงเท้าสีดำ ขันน้ำ สบู่แปรงฟัน ยาสีฟัน ชุดอุปกรณ์ อุปกรณ์ทุกอย่างที่เราได้มา เสียเงินทั้งหมดนะคะ แต่เขาจะไปเก็บ เอ่อ จาก น่าจะ น่าจะจากเงินเดือนของเราเพื่อหัก เพื่อหักไป แต่เราได้อุปกรณ์ทั้งหมดก็เสื้อจับหมู เอ๊ย ไม่ใช่เสื้อจับหมู เสื้อกองทัพบก กางเกงจับหมู ชุดแรกที่เราได้นะคะ เราจะยังไม่ได้ชุดที่เขียนว่ากองทัพบกแล้วก็มีชื่อ อันนั้นยังไม่ได้ อันนั้นต้องรอประมาณอีกวันถึงสองวันถึงจะได้ พอเราได้อุปกรณ์ เสร็จปุ๊บ เราอยู่หน่วย หน่วยฝึกทหารที่ ที่สามที่สี่เราก็ว่ากันไป หลังจากเราได้อุปกรณ์เสร็จปุ๊บ เขาก็จะเรียกแถวเพื่อที่จะพาเราไปลงนอน แล้วก็เข้าแถว เข้าแถวแล้วก็ไปลงนอน พอไปถึงโรงนอนเสร็จปุ๊บ เขาก็จะแยกตามลำดับส่วนสูง สมมติว่าตอนที่ ที่ดิฉันเป็น มีทั้งหมด หนึ่งร้อย คน หนึ่งถึงห้าสิบ ก็นอนลง หนึ่ง ห้าสิบเอ็ด ถึงคนที่ หนึ่งร้อย ก็นอนลง สอง เอ่อ ดิฉันอยู่หมายเลข เจ็ดสิบห้า ก็นอนลง สอง เขาก็ให้เราแยกย้ายขึ้นไป ตอนนั้นยังไม่ได้ ยังไม่ได้เตียงนอนที่แท้จริงนะคะ ก็คือ ใครนับถึงไหนก็นอน นอนเตียงนั้นไปก่อน เพราะว่าด้วยที่ว่ามาจากเชียงใหม่แล้วไปพิษณุโลก มันช้า เพราะว่าออกจากเชียงใหม่ สิบเอ็ด โมง แล้วไปถึงที่นั่น หนึ่ง ทุ่ม แล้วคนอื่น ๆ ที่เขามาจากจังหวัดอื่นน่ะ เขามารอกันตั้งแต่เช้าแล้ว เขาก็เลย ใครจะนอนตรงไหนให้นอนไปก่อน แต่ก็มีเตียงให้หมด พอเราขึ้นไปถึงบนโรงนอนเสร็จปุ๊บ เขาก็ให้เราเอาขันน้ำ แปรงสีฟัน ยาสีฟัน เพื่อจะลงมาอาบน้ำ เราก็จะแยก หนึ่ง หนึ่งถึงห้าสิบ ก็ไปลงอาบน้ำที่อยู่ข้างหลัง ห้าสิบถึงห้าสิบเอ็ด ก็ลงอาบน้ำที่อยู่ตรงโรงนอน ก็เข้า พอเราเข้าไปถึง อ่า ห้องอาบน้ำ ห้องอาบน้ำเสร็จปุ๊บ เขาก็ให้แก้ผ้า แก้เสื้อผ้าออกหมดเลย คิดว่าเขาน่าจะให้เราละลายพฤติกรรม แต่ <chuckles> แต่ฉัน <chuckles> แต่ฉันคิดว่าไม่น่าจะละลายพฤติกรรมนะคะ คือคน ด้วยความว่าคนมันมามาก และ ห้าสิบ คนน่ะ อาบน้ำมีแค่ มีแค่เนี้ย น่าจะยาวประมาณแค่ สิบยี่สิบ เมตร แล้วก็หน้ากว้างประมาณแค่ สิบ เมตรแหละ แล้วคน ห้าสิบ คนน่ะจะต้องแวดล้อมอ่างน้ำนั้นน่ะ มันก็ต้องเบียดเสียดกันหมด ณ เวลานั้นถ้าวันแรกที่เข้าไป ณ เวลานั้นคือ ไม่ได้มองของใครเลย <chuckles> ดิฉันคิดว่าทุกคนอยากรู้ว่าดิฉันมองไหม ด้วยความที่ว่าดิฉันเป็น เป็นกะเทย ซึ่งดิฉันไม่ได้มองค่ะ และดิฉันก็ไม่ได้คุยกับใครเลย เพราะว่าต่างคนต่างที่มา ถึงเราจะมารถบัสคันเดียวกัน มีเพื่อนที่อยู่ข้างหลังน่ะ คือได้อยู่ อยู่ เอ่อ หน่วยฝึกเดียวกัน แล้วก็ได้อยู่กองร้อยเดียวกัน แต่ว่า ณ ตอนนั้นเราไม่ได้รู้จักกัน ก็คือไม่ได้คุยกับใครเลย น้ำลายเหนียว ไม่คุยกับใคร ไปคุยกับใครก็ไม่มีใครคุยด้วย แล้วก็ไม่มีใครเข้ามาคุยกับเราด้วย เพราะด้วยที่ว่าเรา ความเป็นตุ๊ดอะเนาะ เราไปถึงมันก็คือออกอยู่แล้วล่ะ แอ๊บแมนแค่ไหนเขาก็ดูออกว่าเราเป็นตุ๊ด แต่ก็ไม่เป็นไร ไม่มีใครคุยก็ไม่เป็นไร ก็อาบน้ำไป อาบน้ำ ไม่รู้ทำไมว่าเวลาของทหารเขาเร็วมากเลยนะ ให้อาบน้ำ สาม นาที แต่วันนั้นจำได้เลยวันแรกฉันตักน้ำได้แค่ สาม ขัน ไม่รู้หรอกว่าสบู่ที่ฉันอาบไปจะหมดหรือว่าไม่หมด แต่ สาม ขันฉันก็ต้องเก็บใส่เสื้อผ้าแล้วก็ออกมาแล้วก็ขึ้นโรงนอน วิ่งขึ้นโรงนอนไป ชุดก็ไม่ได้เปลี่ยนก็คือชุดที่ใส่ เอ่อ เสื้อกองทัพบกแล้วก็จับหมู พอไปถึงเขาให้เราเปลี่ยนเลยนะ ชุดเขา ชุดลำลองที่เราใส่ไปเขาเก็บไปเลย รองทงรองเท้าเก็บไปหมดเลย ให้เปลี่ยนเป็นชุดทหาร แล้วก็รองเท้า เอ่อ กาบปู่เหรอ รองเท้ากีบกะ รองเท้าหนีบเหรอ เออ นั่นน่ะ เออ รองเท้าหนีบอย่างเงี้ย หนีบ หนีบ หนีบไปอย่างเงี้ย เออ ให้ใส่รองเท้านั้นมา พอไปถึงเสร็จปุ๊บ เปลี่ยนชุดจับหมูลงมา แล้วก็มานั่งที่ห้องโถงข้างล่างโรงนอน เขาก็จะให้เราแบบ เหมือนกับว่า ตอนนั้นยัง ส่วน ก็นั่งสะเปะสะปะกันหมด เพราะว่ามันมาสายเนาะ ถึงเสร็จปุ๊บถึงเวลา สามทุ่ม ก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นทำอะไรบ้าง ถึง ถึง สามทุ่มครึ่งปุ๊บก็สวดมนต์ สวดมนต์เสร็จปุ๊บก็เดินขึ้นโรงนอนไปนอน ผ่านคืนแรกไป คืนตกมาวันที่สอง ตีห้าครึ่งเขาก็จะเป่านกหวีดให้เราตื่นนอน มาเข้าแถวแล้วออกกำลังกาย ออกกำลังกายก็จะมีท่าแบบ เอ่อ กางแขน กางแขน อย่างเงี้ยนะ หมุนรอบ หมุนรอบตัวอย่างเงี้ยนะ แล้วก็มี เอ่อ ลุกนั่ง พุ่งหลัง วิดพื้น แล้วก็สุดท้ายจบด้วยการวิ่ง วิ่งนี่ก็จะไปจบที่หน่วยฝึกที่ ที่เราต้องฝึก ไปถึงหน่วยฝึกที่เราต้องฝึก ก็ไปถึงตรงนั้นเสร็จปุ๊บก็ให้ช่วยกันทำความสะอาดเก็บใบไม้ที่มันหล่นลงมานะคะ พอเก็บใบไม้อะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยปุ๊บก็ให้กลับมาที่โรงนอน เพื่อเตรียม เอ่อ ขันไปอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟัน พอเราล้างหน้าแปรงฟันอะไรเสร็จปุ๊บเรียบร้อยก็ขึ้นไปโรงนอนเพื่อจะไปรับประทานอาหาร เอ่อ มื้อแรกเลยคิดว่าน่าจะเป็นมื้อที่ดีที่สุดแล้วในวันที่สองก็คือน่าจะต้มจืด ต้มจืดหมู น่าจะต้มจืดหมู ข้าวสวย น่าจะต้มจืดหมูใช่แหละ ก็มีหมูอยู่นะ อืม เรา เราก็ต้องให้เครดิตเขานะว่ามันก็มีอยู่ แต่ในการที่เราจะรับประทานอาหารคือ ข้าวสี่จาน แล้วก็จะเป็นต้มจืดวางอยู่สอง สองชุ สองถ้วย เพราะว่านั่งกันสี่ สี่คนก็คนละ หนึ่ง สอง ใช่ไหม ก็กิน กินกันเสร็จก็เข้าแถว พอเข้าแถวเสร็จปุ๊บก็มาถึงโรงนอน รอเคารพธงชาติ พอเคารพธงชาติเสร็จปุ๊บเขาก็จะให้แยก ทำความสะอาดโรงนอน ดึงหญ้าตามโรงนอนเก็บใบไม้ ฉันนะ อ๋อ ไปคุยกับใครก็ไม่มีใครคุยกับฉันเลย น้ำลายฉัน ฉันเหนียวมาก เหนียวแบบ เหนียวสุด ๆ อะแบบ ฉันไปคุยนะ ฉันจำได้เลยว่าไปคุยกับเพื่อนนะ ที่เราก็พยายามหาเนาะว่า เพื่อนที่เหมือนกันน่ะ <chuckles> ไม่มีอะ แต่ แต่วันที่เขานับเลขอะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ตอนเข้าแถวอะ ฉันได้ยินเสียงหมายเลข หนึ่ง เอ่อ น่าจะหมายเลข สี่สิบห้า ก็ยัง ตอนนี้ก็ยังเป็นเพื่อนกัน ฉันจำได้ว่า ห้าสิบสาม เออ สี่สิบสาม สี่สิบห้า ฉัน ฉันว่า กูเจอเปื้อนกูละ กูไม่ได้อยู่คนเดียว เพราะตอนที่ฉัน ก่อนฉันจะเกณฑ์ทหาร ฉันไปดูดวงมาว่า ถ้าเกิดสมมุติว่าหนูได้เป็นทหาร เข้าไปในนั้นหนูจะมีเพื่อนไหม ฉันก็จับไพ่ เขาบอกว่ามี แล้วมีเยอะไหม เขาว่ามี สี่ถึงห้า คน มันก็มีจริง สี่ถึงห้า คนจริง แต่ฉันหานางไม่เจอ เพราะว่าด้วยนางเป็นคนสูง แล้วเราเป็น เราสูงแค่ ร้อยหก หกสิบเก้า แต่นางสูง ร้อยเจ็ดสิบห้า มันก็ห่างกันใช่ไหม ฉันก็พยายามหา หา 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 หาไม่เจอ เราก็ใช้ชีวิตแบบนั้นไปเรื่อยๆ สามวัน สี่วัน ไปคุยกับใครก็ไม่มีใครคุยกับเรา จนมาถึงปีนั้น สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ปีนั้นดีหน่อยว่ามันมีลอยกระทงเช้า มันมีลอยกระทงเลย เพราะว่าปีนั้นลอยกระทงมันมีต้น ต้นเดือน ก็ ก็เข้าแถวแล้วก็ไป อ่า ที่หน่วยฝึก หน่วยฝึกก็จะมีฝึก ฝึกไปเรื่อยๆอะเนาะ ฝึกซ้ายหัน ขวาหัน กลับหลังหัน คนมึนก็มี คนไม่มึนก็มี แต่เหนือสิ่งอื่นใดเลยอยากบอกทุกคนว่า คุณจะเป็นผู้ชายหรือคุณจะเป็นเพศทางเลือก หรือจะเป็นตุ๊ดเป็นกระเทยก็ตาม อย่าเด่น อย่าด้อย เขาให้ทำอะไรเราทำ ซ้าย ซ้ายเรารู้ ขวาเรารู้ กลับหลังหันเรารู้ ตามระเบียบพรรคเรารู้ อย่าทำเป็นเหมือนว่าแบบ โอ๊ย ไม่ไหว อย่างงั้นอย่างงี้ ทหารมันไม่ได้โดนคนเดียว เวลาโดนคือมันโดนเป็นหมู่ เรา เราไม่ควรจะ เอ่อ ด้อย แล้วก็ไม่ควรเด่น ฝากไว้ ฝากไว้แค่นี้ พอ พอ เอ่อ ถึงวันนั้นน่าจะเป็นวันที่ห้า พฤศจิกา คิดว่าน่าจะเป็นที่ห้า วันที่ห้าพฤศจิกา เพราะว่ามันมีลอยกระทง ก็จะมีสิบเวร เอ่อ คนหนึ่งเขาก็เรียกไป เขาก็ เขาก็ถามเลยเนาะว่า เป็นใช่ไหม ด้วยความที่อยู่มา ห้า วันแล้วเนาะ ก็บอกครับ เป็นครับ เนี่ย วันเนี้ย เขาก็บอกว่าวันเนี้ยเป็นวันลอยกระทง จะต้อง เอ่อ ทำกระทงเพื่อ เพื่อไปลอยกับ เอ่อ หน่วยฝึกอื่น ๆ แล้วก็ เขาก็เลยให้ เอ่อ เขาบอกว่าเห็นใช่ไหมว่าใน เอ่อ กองพันของเราเนี่ย มี มี มีที่เป็น ส เอ่อ เพศทางเลือกเหมือนกัน ก็บอกว่ามี เขาก็เลยให้เราเนี่ยไปจับ ไปชี้ว่าคนไหน <chuckles> แล้วก็ไปชี้เพื่อนอีกคนที่เป็นเบอร์ สี่ เบอร์ สี่สิบห้า เนี่ยว่าคนนี้ แล้วมัน แล้วมันก็พูด แล้วมันก็พูดขึ้น ขึ้นมาว่า "ใครเป็น ใครเป็นกะเทยกับหมาแล้ววะ" <chuckles> มันบอกนะว่า "ใครเป็นกะเทยกับหมาเหรอวะ" แล้วก็เลยว่า เออ ด้วยความที่เราไม่สนิทกันเนาะ แล้วเขาก็เป็นคนในพื้นที่อยู่แล้ว แล้วเราเป็นคนต่างจังหวัด แล้วอยู่ ๆ จะให้เราไปแบบไปชี้เลย แล้วก็แบบ เออ เราก็ เราก็สงสารเพื่อนเรานะ แต่เราก็ชี้ว่า เออ คนเนี้ยเป็น เขาก็เลยให้ลุกขึ้นมา นางก็มายืน มายืนอยู่ข้าง ๆ แต่นางก็ไม่ได้พูดอะไรนะ แล้วก็ไปชี้เพื่อนอีกคน อีกคนนี่น่าจะเบอร์ เบอร์ เก้าสิบเจ็ด แหละ เพื่อนคนเนี้ยเป็นคนแรกที่เป็นคนทัก น่าจะทักวันที่ สาม แหละ เพราะว่าตอนนั้นคือ เอ่อ เขาเหมือนว่าเราฝึกเสร็จแล้วตอน เขาจะฝึกตั้งแต่ แปด โมงถึง สิบเอ็ดโมงครึ่ง เนาะ แล้วเพิ่ม แล้วก็จะฝึกตอน บ่ายโมง ถึง บ่ายสามโมงครึ่ง แล้ว บ่ายสามโมงครึ่ง เนี่ย นางเป็นผู้ป่วยเนาะ มันก็จะมี เอ่อ แถบแขนแดง มีสีแดง มีสีขาว แล้วก็มีสีเหลือง ถ้าสีเหลืองนี่เป็นคนอ้วน ถ้าสีขาวก็จะเป็นคนผอม เอ่อ แล้วก็สีแดงก็จะเป็นผู้ป่วย แต่นางเป็นผู้ป่วย แล้ว แล้วนางก็มาทักว่า "มานั่งด้วยกันสิ" เราก็ว่า เออ ฉันเจอเพื่อนฉันแล้ว <chuckles> หลังจากที่น้ำลายฉันเหนียวไปประมาณ สามสี่ วัน ฉันเจอเพื่อนฉันแล้ว นางก็เลยบอกว่า "มานั่งด้วยกันสิ" ก็เลยนั่ง นั่งคุยกับนาง พอนั่งคุย ส กับนางเสร็จปุ๊บ ก็ใช้ชีวิตคุยกับนาง แต่ด้วยนางเป็นคนไม่สูง นางก็อยู่หลังเราอะเนาะ นางเป็นคนไม่สูงนางก็เลยอยู่หลัง พออยู่หลังเสร็จปุ๊บ มันก็ไม่ได้ค่อยได้เจอกัน แต่ถึง แต่ก็นอนโรงนอนเดียวกัน เอ่อ กลับวกมาถึงวันลอยกระทง ก็เลย อ่า เขาก็เลยให้เราทำกระทง และอีเพื่อนเราเนี่ย เริ่มก็ ก็ ก็รู้จักกันมา สองสาม วันแล้วเนาะ เขาก็พูดเหมือนกับเขาก็ว่ามันก็มีอีกคนที่เป็นน่ะ ก็เลยชี้ ๆ ๆ ๆ ไปก็วันนั้นก็รวมตัวกันได้ประมาณ ห้า คน พอรวมตัวกันได้ ห้า คนเสร็จปุ๊บ เอ่อ นาย นายสิบเวรเนาะ เขาก็ไปตัดต้น ต้นกล้วย แล้วก็ไปซื้อดอกดาวเรืองมาให้ ก็ช่วยกันทำ หลังจากที่น้ำลายบูดมาประมาณ สาม สี่ ห้า วันก็ได้เจอเพื่อนสักที แต่คน แต่คนเบอร์ สี่สิบห้า นี่นางนอนโลงหนึ่งนะ แล้วก็เพื่อนอีกคนที่เป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองก็นอน นอนโลงหนึ่ง แต่เขา เขาสูง เขาไม่ค่อยสุงสิงกับใคร ก็ ก็ปล่อยเขาไป ถ้าสนิทกันก็จะมี มีประมาณ สามถึงสี่ คนที่สนิทกัน อุ๊ย พวกเธอหลังจากที่ได้รู้จักสนิทสนมกันนะ ฉันกับเบอร์ เก้าสิบเจ็ด นี่นะ ก็จะอาบน้ำ อาบน้ำอยู่ด้วยกัน ก็พอเข้าไปถึงก็ โอ๊ย เอาแค่นี้ก่อนดีกว่า เอาแค่จบวันลอยกระทงก่อนดีกว่า ถ้ามีคนติดตามมาเยอะ หรือว่าคนดูเยอะ หรือว่ามีคอมเมนต์อะไรก็สามารถทักมาคุยกันได้นะคะ ส่วนเรื่องการฝึกการอะไรเดี๋ยวก็เราจะแยกออกไปเป็นอีก EP หนึ่งแล้วกันเนาะ อันนี้คือเรามาเริ่มมาพูดคุยเริ่มต้นๆก่อนว่าถ้าเราเป็นเพศทางเลือกแล้วเราเข้าไปข้างในแล้วเราจะใช้ชีวิตอยู่อย่างไรก็ ก็ใช้ชีวิตอยู่อย่างนั้นแหละค่ะ ถ้าเราเจอเพื่อนเราเร็ว เราก็จะน้ำลายไม่ ไม่เหนียวค่ะ เราก็จะได้รีแลกซ์ รีแลกซ์ไปเรื่อยๆ มันก็ทำให้เราสามารถอยู่ได้ พอเราอยู่ไปนานๆ นานๆปุ๊บ เดี๋ยวผู้ชาย เพื่อนๆที่เป็นผู้ชายเขาก็อยากมาคุยกับเราเอง สำหรับวันนี้ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนละกันนะคะ ถ้า เอ่อ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะคะ ก็อยากมาแชร์ประสบการณ์ให้ อยากให้ทุกคนสู้นะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ